ทำไมเจ็บเหรอ มองหน้าเจ็บเหรอ ไม่เจ็บหรอก โอเค เรียบร้อยครับ ตามนี้เลย สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ เรา ติดภารกิจ ของหน่วย หลายๆภารกิจด้วยกันนะครับ ตลอดทั้งเดือนสิงหา นะครับ ก็ต่อไปถึงกันยาเลยช่วงหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีเวลาพัก อยู่ นะครับ มีเวลาพักอยู่ก็เลย ในช่วงในระหว่างนั้น <coughs> นะครับ ก็ได้ มีทั้งภารกิจด้วย แล้วก็ได้ แจ้งจับงูด้วยอะไรด้วยนะครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนนะครับ เราก็ไปคนเดียวก็ไม่มีคนที่จะถ่ายทำคลิปให้เรา นะครับ ก็มีชาวบ้านแจ้งจับว่ามีงูจงอางเข้าบ้านนะครับ อยู่บน หลังคาเล้าไก่ นะครับ ผมก็รีบไปนะครับ ไปเจอก็ ประมาณว่าน้องบาดเจ็บนะครับ ไม่ทราบว่า ถูก ของมีคมนะครับ ฟันมาด้วยมีดของ มนุษย์หรือ เป็น ใบตัดหญ้านะครับ ตาม ท้องไร่นะครับ ตามท้องไร่ ก็ ไปถึงก็น้องมีบาดแผลแล้วก็มีเลือดไหล <coughs> แต่ว่าเลือด รอยฟันเนี่ย มันก็หลายชั่วโมงแล้วครับ ก็เลยนำกลับมานะครับ รักษาคิดว่าน่าจะไม่รอดด้วยซ้ำนะครับ ก็เลย รักษา นะครับ ก็เอาใส่ กองไว้นะครับ กองแบบนี้ กองนี้ เราใส่ไว้นะครับ แล้วก็รักษาจนเขาหายนะครับ จนเขาหาย เดิมทีเนี่ยไม่ได้ใส่กล่องใส่ถุงไว้นะครับ ใส่ถุงไว้แล้วก็ทายาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ ล้างแผลทายาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยหลายๆวันครับ พอเห็นเขาดีขึ้นก็เลยเอาออกมา แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับ เขาก็มีชื่อว่าน้องบราวนี่นะครับ <coughs> เดิมทีเขาจะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลคล้ายๆช็อกโกแลตนะครับ ก็เลย นะครับ ตั้งชื่อว่าบราวนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับกับน้องบราวนี่นะครับ ที่ ถามว่าหายดียังหายไม่สนิทนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไง ผมจะต้องอาศัยหมอนะครับ หมอวี เดี๋ยวจะต้องไปพบหมอวี นะครับ พาน้องไปพบหมอวี แต่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็เชื่องเหมือนกับชีโร่นะครับ เหมือนกับชินจัง เหมือนกับ บิ๊กเกอร์นะครับ เชื่องระดับนั้นเลย แต่ว่าตัวเขาเล็กนะครับ เขาอายุยังน้อยอยู่นะครับ แล้วเป็นงูเด็กนะครับ ค่อนข้างซน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้อง <coughs> บลาวนี่เนี่ย หน้าตาเป็นยังไงครับ บอกว่า นี่ครับ น้องเขานอนนิ่งๆนะครับ อาการอิดโรยนิดนึงครับ เนื่องจากอากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ จับเขามาได้เลยครับเนี่ย แล้วเขาก็จะมี เป็นมาตั้งแต่แรกนะครับ โอเคครับ เขาก็แข็งแรงดีแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าดูที่แผลครับ ดูที่แผล แผลเขาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ <laughs> มีเสียงไอ้นี่หน่อย หวัดหน่อย นี่ครับ มีแผลใช่ไหมครับ รอยฟัน มาเนี่ยครับ ก็เหลืออีกนิดนึงครับ เดี๋ยววันนี้ก็ต้อง ทายาให้เขาหน่อยหนึ่งครับ ให้เขาได้หาย ก็ประมาณนี้ครับ ตัวเล็กๆนะฮะ ประมาณสัก3 กิโลได้ครับ น้ำหนัก 3-4 โลประมาณนี้ครับ ความยาวก็ยาว เป็นเพศผู้นะครับ น้องคนนี้ก็เป็นเพศผู้ ก็ประมาณนี้ครับ <coughs> แล้วก็ หลายๆคนก็ไปลง TikTok บ้างอะไรบ้างนะครับ เห็นน้องเพราะว่า ผมมีโอกาสก็สะพายน้องไปด้วย เอาน้องไปติดตัวไปด้วยอะไรด้วยนะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ก็เขาก็น่ารักแล้วนะครับ น้องๆหนูๆสามารถเอามาคล้องคอถ่ายรูปได้สบายๆไม่หนัก นะครับ ไม่หนักเหมือนพี่ๆเขาตัวใหญ่ๆนะครับ อันนี้คือน้องบราวนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ เอามา ช้าไปนิดนึง แต่ก็เอามาให้เห็นให้ดูกันนะครับ เป็นน้องที่ได้รับบาดเจ็บมานะครับ ก็ที่แรกผมว่ารักษาหายแล้วก็จะปล่อยทีนี้ แผลเป็นตัวนี้ครับ มันไม่สามารถที่จะปล่อยเขาได้เนื่องจากว่าเวลาเขาลอกคราบแล้ว ไอ้แผลตัวเนี้ย <coughs> มันจะติดคราบลอกไม่ออกนะครับ เพราะมันฝังเข้าไป พอมันลอกไม่ออกปั๊บ โอกาสหน้าเขาลอกอีกนะครับ คราบเก่ายังไม่ออกเลย แล้วคราบใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ มันจะทำให้เขาเน่าคราบกินเขา พอกินเขาเสร็จ พอเขาเน่าเขาอยู่ในป่า มันจะเป็นยังไงครับ มันเน่ามันก็ติดเชื้อ พอติดเชื้อ เขาก็ถูกฆ่า ด้วยเชื้อโรคนั้นนะครับ ผมก็เลย ไม่ปล่อยเขานะครับ ไม่ปล่อยแล้วก็อยู่ดูแลเขาไปครับ เอาเขาไว้ดูแลต่อไปครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอแผลหายนะครับ ก็เอาออกสื่อให้ดูก่อนนะครับ ออกสื่อให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวก็อาการน้องมีหวัดมีอะไรอยู่ครับ มีเสลดอยู่ คอกเดี๋ยวเอาไป พบหมอนะครับ พบหมอให้หมอดูแลนะครับ แล้วก็อาจจะทำถ่ายพยาธิด้วยอะไรด้วยนะครับ ให้มันครบไปเลย นะตรวจเช็คร่างกายทุกอย่างนะครับ นอกจากแผลตรงนี้เรา การันตีไม่ได้เลยว่าแผลตรงเนี้ยเขาอาจจะติดเชื้ออีกหรือไม่นะครับ ก็ รักษา นะครับ รักษาด้วย ยาด้วยล้างแผลสะอาด แล้วก็เอายาที่เรามีอยู่ทานะครับ เขาก็ดีระดับหนึ่งนะครับ ดีระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดี 100% เลยก็ต้องไปพบหมอนะครับ สัตวแพทย์นะครับ เดี๋ยว อีกไม่นานครับ เดี๋ยวเรา ภารกิจ จบภารกิจนะครับ เราก็จะ พาน้องๆหลายๆตัวนะครับ ไม่ใช่เฉพาะตัวนี้ น้องๆตัวอื่นด้วยนะครับ พาไปพบสัตวแพทย์เลยครับ เพื่อให้เขาเช็คตรวจเช็คร่างกาย นะครับ ก็ประมาณนี้เลย เอ้า เบานี่ เช็คกล้องหน่อย <laughs> อันนี้นี่ลูก อันนี้ กล้องอยู่ไหน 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 กล้อง เดี๋ยว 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 เบานี่ เดี๋ยว โอ้ย จะไต่อย่างเดียวเลย ดูหน่อย ดูหน่อย นี่กล้องวะ นี่ ออกโซเชียลหน่อยลูก ตึ้ง <laughs> นี่ต้องบังคับกันเลยเหรอ นี่ หน้าตาหล่อๆแบบนี้ครับ แบบนี้จะหายแล้ว ได้แล้วครับ แบบนี้ก็ความยาวก็อยู่ประมาณ 2 เมตร กว่าๆเนาะ มองด้วยสายตาก็ประมาณ 2 เมตร นะครับ เขาเป็นตัวผู้ตัวใหญ่ยาวอยู่ครับ ก็ประมาณ 2 เมตรกว่าเลยครับ เกือบ 3 เมตร ประมาณนี้ นะ เกือบ 3 เมตร ก่อนที่จะ ยาครับก็ต้อง ล้างก่อน ล้างแผลก่อนนะ แล้วก็จะ ล้างแผลก่อน ล้างแผลให้สะอาดก่อน ประมาณนี้ครับ น้องจะให้ทายาง่ายมากครับ เพราะว่าน้องอยากหาย น้องอยากหายครับ น้องก็เลยให้ทาง่ายๆครับ เช็ดให้แห้งก่อน เดี๋ยวยาไม่ติด ถ้ามีอาการเจ็บหน่อยๆ นิดๆนะครับ ถ้าทำแรงก็จะเจ็บหน่อย เสร็จแล้ว ก็เอายามาใส่ครับ นี่เลย ใส่ไปเลย แต้มหน่อยนึง โอ้โห แป๊บนึง แป๊บนึง ทำไมเจ็บเหรอ มองหน้าเจ็บเหรอ ไม่เจ็บหรอก โอเค เรียบร้อยครับตามนี้เลย อาจจะมีอาการเจ็บเล็กน้อยครับ แต่ก็โอเคแหละ มีมองหน้าด้วย <laughs> โอเคไหมโอเคแล้วนะโอเค โอเคแล้วก็ กลับ ลงสู่ ห้องนอน ห้องนอนพิเศษเลย มีน้ำให้กินหาน้ำกินเองนะ เอาไป นอนเสร็จเรียบร้อยครับนี่เลยครับเราก็ปิดเขาไว้อย่างนี้ นะให้ยารักษานะครับ ยาไป สมานแผลนะครับอีกหน่อยหนึ่งก็ จะหายเป็นปกตินะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ อยากจะมาเที่ยวมาหาน้องๆ ชินจังบิ๊กเกอร์ โมโม่ แล้วก็บาวนี่นะครับ บาวนี่ก็ หลังจาก ต้องบอกว่าหลังจากกลางเดือนกันยาไปแล้วนะครับ จะ ดีมากครับช่วงนี้เรามีภารกิจของหน่วยอยู่นะครับก็ไม่สะดวก อาจจะไม่สะดวกต้อนรับท่านนะครับก็เลยต้อนรับไม่เต็มที่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มาหลังจากเดือนกันยา กลางเดือนกันยานะครับเราก็จะ โล่งๆแล้วครับ โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ